หนึ่งโควิด สิบเก้า กำลังติดอย่างหนัก สามสิบสองจุดสองจุดสาม ล้านแล้วนะครับ ทะลุนะสามสิบ ล้านไปเรียบร้อยแล้ว นะครับหลังจากวันที่ สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมเคยเรียนไว้มันจะหนัก จากเดิมเนี่ยผมประเมินไว้ว่ามันจะหนักกว่าเดิมเนี่ยประมาณ หก เท่า ตอนนี้ก็คงเริ่มชัดเจนขึ้นว่าสถานการณ์ตอนนี้หนัก ถึงหนักมากนะครับประการแรกเรื่องของดวงจันทร์ก็เป็นเรื่องแปลกๆนะที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ นะครับเรื่องสงครามทางการค้า นะฮะปรากฏว่าสงครามทางการค้าที่มีการยกเลิกสิทธิพิเศษทางการค้าหรือ เอฟ ที เอ กลับมาทิ่มแทงสหรัฐอเมริกานะครับ เรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาลามไปถึงเจ้าชายเจ้าหญิงของอังกฤษ นะครับซึ่งตอนนี้ก็สถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาทรัมป์กำลังเป็นหลอง นะครับโอกาสที่จะเกิดสงครามประเทศใดประเทศหนึ่งสูงเพราะว่าทองคำนั้นตกต่ำลงผิดสังเกต สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของการต่างประเทศ เรามาดูในเรื่องของการปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าทั่วโลกเกิดอะไรขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์ในสถานการณ์ปัจจุบันนะปาร์ตี้โควิด สิบเก้า ปรากฏว่าระบาดใน โรงเรียน บริหารธุรกิจในสวิตเซอร์แลนด์ กักโรคนักศึกษาถึง สองพันห้าร้อย คน นักศึกษาราว สองพันห้าร้อย คนโรงเรียน นะครับบริหารธุรกิจบริการชื่อดังของสวิตเซอร์แลนด์ของโลกต้องอยู่ภายใต้การมาตรการกักโรคนะครับหลังจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ภายในสถาบันการศึกษาซึ่งมีต้นตอมาจากปาร์ตี้นะฮะส่วนตัวหลายรายงาน <coughs> จากการเปิดเผยของ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะตอนนี้โควิด สิบเก้า ทะลุ สามสิบสอง ล้านเข้าไปแล้วนะฮะยังหนัก ถึงหนักมาก ในอินเดียอินโดนีเซีย นะครับเกาหลีใต้ <coughs> ในฝั่งของเอเชียยังคงหนักใน ยุโรป กลับมาหนักอีกระลอกหนึ่ง ในขณะที่ ซอวุ่นทรัมป์ก็เล็งตั้งผู้พิพากษาพร้อม ตีกินเชื่อนะฮะเลือกตั้งนะฮะสหรัฐอเมริกาปี สองพันยี่สิบ ตัดสินที่ศาลสูง นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี สองพันยี่สิบ จะไปจบลงที่ศาลสูงสุดของอเมริกัน พร้อมชี้ว่านี่คือเหตุผลที่ทำไมจำเป็นต้องมีองค์คณะผู้พิพากษาทั้งหมด เก้า คน ความเห็นที่เกิดขึ้นท่ามกลางเสียงโจมตีจากโจไบเดนคู่แข่งจากเดโมแครตบอกว่าทรัมป์มีวาระซ่อนเร้น พยายามผลักดัน เสนอชื่อผู้พิพากษาสูงสุดคนใหม่ ก่อนการเลือกตั้งซึ่งก็จะเอาคนของตัวเองไปนั่งเพื่อที่จะให้มีการพิพากษาให้ตัวเอง ได้ประโยชน์สูงสุดฮะถ้ามีการฟ้องร้องหรือดำเนินคดีขึ้นมา ในขณะที่ทรัมป์เองก็ ยอมรับนะครับว่า อาจจะ ไม่ถ่ายโอน อำนาจอย่างสันติ นะครับหากแพ้เลือกตั้งประธานาธิบดี ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาปฏิเสธรับประกันอย่างชัดเจนว่า จะถ่ายโอนอำนาจอย่างสันติ หากว่าเขาพ่ายแพ้ศึกเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนให้แก่โจไบเดนคู่แข่งจากเดโมแครต นะครับเขาบอกว่า จำเป็นต้องรอดูว่าอะไรอะไรจะเกิดขึ้นก่อนตอบกลับหลังจากถูกถามระหว่างการแถลงข่าวที่ทำเนียบขาว ว่าเขาจะให้คำมั่นสัญญาต่อหลักการพื้นฐานที่สุดของระบอบประชาธิปไตยในสหรัฐหรือไม่ เวลานี้ทรัมป์มีคะแนนนิยมตามหลังโจไบเดนฮะ ในผลการสำรวจความคิดเห็นของสำนักโพลต่างๆส่งเสียงคร่ำครวญซ้ำๆเกือบทุกวัน เกี่ยวกับแนวทางจัดการเลือกตั้งอ้างถึงการหันมาลงเลือกตั้งทางไปรษณีย์มากขึ้น สืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และล่าสุดเขาตอกย้ำว่า คุณก็รู้ว่าผมคร่ำครวญเรื่องนี้มาอย่างหนัก เกี่ยวกับบัตรลงคะแนน และบัตรลงคะแนนคือหายนะคือทรัมป์ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะให้มีการส่งทางไปรษณีย์ ซึ่งเกมนี้ทรัมป์ก็บอกว่าจะเอาไปจบถ้ามีการเลือกตั้งขึ้นมานะ ก็เอาไปจบที่ศาลสูงศาลสูงนั้นพอดีคนเก่าเสียชีวิตก็จะมีการตั้งขึ้นใหม่ ก็ทรัมป์ก็จะเป็นคนตั้งศาลสูงเพราะเป็นประมุขของรัฐ วุ่นแน่นอนฮะ ซึ่งตอนนี้คะแนนของทรัมป์กับโจไบเดนก่อนหน้านี้ทรัมป์ตกต่ำลงแล้วก็ทรัมป์เริ่มมาดีขึ้นต่อมาทรัมป์ตกต่ำลงไปอีก นั่นหมายความว่าโอกาสจะเกิดสงครามในตะวันออกกลาง และ นะครับเกิดสถานการณ์ความรุนแรงในเอเชียน่ะเป็นไปได้สูงมาก สถานการณ์ตอนนี้ปรากฏว่าน้ำมันก็ปิดบวกฮะ ดาวโจนส์บวกที่ห้าสิบ ห้าร้อยยี่สิบจุด ทองคำร่วงลงมาที่สามสิบเก้าหลุดนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับต่ำสุดในรอบสองเดือนนั่นหมายความว่าโอกาสระหว่างนี้เกิดสงครามเป็นไปได้สูง ราคาน้ำมันปิดบวกได้รับแรงหนุนจากข้อมูลคลังปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกา ส่วน Wall Street ร่วงหนักนะครับ พบพบกิจกรรมทางธุรกิจที่น่ากังวล และทางตันทางสภาคองเกรส ต่อมาตรการเยียวยาผลกระทบโควิด สิบเก้า รอบใหม่นะครับขณะที่ทองคำขยับลงแตะต่ำสุด ในรอบสองเดือนนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ บอส ของนาซา ส่งสัญญาณเตือนสภาคองเกรสเกี่ยวกับสถานีอวกาศของจีน จิม ไบเดนสไตน์ นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการองค์การบริหารการบินและองค์การอวกาศของสหรัฐอเมริกาหรือนาซา บอกกับสภาคองเกรสนะครับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่อเมริกันต้องคงไว้ซึ่งปรากฏการปรากฏตัวในวงจรแคบๆวงจรของโลกหลังจากที่สถานีอวกาศ นะครับนานาชาติปลดประจำการเพื่อไม่ให้จีนเข้าถึงความ ความไปได้เปรียบนะฮะทางยุทธศาสตร์นี่ก็กำลังเกิดขึ้นในเชิงปรากฏการณ์ ในขณะที่ เจ้าหน้าที่รัฐเกาหลีใต้ถูกทหารโสมแดงยิงทิ้ง จุดไฟเผาวันเข้าไปแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับเกาหลีใต้เจ้าที่ประมงซึ่งหายตัวไปเกือบสัปดาห์ที่แล้ว ถูกนำตัวไปสอบสวนบนเรือตรวจการของเกาหลีเหนือ ก่อนโดรนทหารของเกาหลีแดงยิงทิ้งและจุดไฟเผาทำลายศพนะฮะกองทัพเกาหลีใต้บอกว่าเจ้าที่กระทรวงสมุทรศาสตร์และประมงรายงานว่าการหายตัวไปของเรือตรวจการขณะอยู่ห่าง จากเส้นแนวจำกัดทางตอนเหนือซึ่งเป็นเขต แดนทางทะเลของเกาหลีมาทางทิศใต้ประมาณสิบกิโลเมตร ซึ่งจากหลักฐานบ่งชี้ว่าเขาพยายามหนีข้ามไปฝั่งโสมแดง สาเหตุที่ชายวัย สี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ถูกสังหาร ยังไม่เป็นที่ทราบชัดเจนแต่กองทัพเกาหลีใต้คาดว่าทหารเกาหลีคงปฏิบัติตามคำสั่ง นะฮะเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ระบาดข้ามแดนนะก็เกาหลีเหนือก็ไม่ธรรมดาจัดหนักเลย อีกเรื่องน่าสนใจฮะ คนรักเมีย นะครับรักเธอเท่าฟ้าฮะหนุ่มปากีสถานทุ่ม เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทซื้อที่ดินบนดวงจันทร์ให้เมียเป็นของขวัญแต่งงานเออแปลกดี นะครับ ไฮแฮป ไซแฮป ฮามิดอามิดนะครับหนุ่มชาวปากีสถาน จากเมือง ราวันปินดีพิสูจน์รักแท้ด้วยการใช้เงิน สี่สิบห้า ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ซื้อที่ดินบนดวงจันทร์ ผ่านกลุ่มนายหน้า เพื่อมอบให้เป็นของขวัญแต่งงานแก่ภรรยาสาว หนุ่มปากีสถานวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้แต่งงานกับภรรยามาดีฮาวัย ยี่สิบหก ปีเมื่อ หก เดือนก่อน และได้รับหนังสือรับรองเป็นเจ้าของที่ดิน หนึ่ง เอเคอร์ นะครับ ในดวงจันทร์ นะฮะเออ มาดีฮาให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์นะฮะ ซามาทีวีว่าตอนแรกๆเพื่อนก็ไม่เชื่อว่าสามีของเธอจะซื้อของขวัญสุดพิเศษขนาดนี้ให้ ทุกคนคิดว่าฉันเล่นมุก ฉันต้องเอาเอกสารให้ดูพวกเขาจึงเชื่อนะครับกลุ่มนายหน้าผู้ที่เริ่มตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์นะครับระบุว่าการอ้างสิทธิ์ ที่บนดวงจันทร์นะมีผลตามกฎหมาย และเป็นที่ยอมรับต่อมนุษย์ขึ้นไปตั้งถิ่นฐานอย่างถาวรบนดวงจันทร์แล้ว นะครับ เจ้าของที่ดินจะสามารถเข้าไปอาศัยอยู่พัฒนาที่ดินของตัวเองอะไรก็ได้ แต่อยู่ภายใต้กฎหมายกฎเกณฑ์ใดๆนะครับที่กำหนดขึ้นโดยรัฐบาลที่มีอำนาจอธิปไตย และเป็นอิสระบนดวงจันทร์ จึงจะถูกเลือกโดยพลเมืองที่นั้นเว็บไซต์ของนายหน้ากลุ่มนี้ก็ระบุแบบนั้น ฮาเมดยอมรับว่าเขาได้แรงบันดาลใจจากพระเอกหนุ่มชื่อดัง แห่ง วงการบอลิวูด ซูซานซิงชาร์ตบุตนะครับซึ่งเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายเป็นเจ้าของที่ดินบนดวงจันทร์เช่นกัน <laughs> นี่ก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น ค่ายรถยักษ์ใหญ่อย่างเทสลาฟอร์ด นะครับ วอลโว่เบนซ์ยื่นฟ้องรัฐบาลสหรัฐอเมริกาฐานเรียกเก็บภาษีนำเข้าชิ้นส่วนชิ้นส่วนจากประเทศจีน เอ พี รายงานว่าบริษัทค่ายรถยนต์ชื่อดังอย่างเทสลาฟอร์ดวอลโว่นะครับเมอร์ ซีดิสเบนซ์นะครับเมอร์เซเดสเบนซ์แล้วก็ได้ ทำการยื่นฟ้องทางกฎหมายต่อรัฐบาลทรัมป์นะครับเพื่อให้ศาลออกคำสั่งเรียก เก็บภาษีนำเข้าชิ้นส่วน จากจีนสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับได้มีการยื่นฟ้องต่อศาลนิวยอร์ก โดยมีเป้าหมายต้องการให้มีการยกเลิกภาษีนะครับนำเข้าจากจีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ถูก ผู้แทนทางการค้าสหรัฐอเมริกาในรายชื่อของสินค้ารวมไปถึงชิ้นส่วน ของรถ เทสลาโดยลีออนมัสได้ยื่นฟ้องต่อศาลการค้าระหว่างประเทศ นะครับบอกว่าภาษีที่เรียกเก็บไม่สมเหตุสมผล เป็นไปอย่างกระทันหัน และไม่สมดุล ให้การใช้ดุลพินิจในทางที่ไม่ถูกต้อง นะครับในคำฟ้องได้มีการระบุถึงผู้แทนทางการค้าสหรัฐอเมริกาโรเบิร์ตไลไฮเซอร์นะครับฐานะเป็นจำเลย โดยในปีที่ผ่านมาสำนักงานของเขาได้ปฏิเสธคำขอของเทสลาในการยกเว้น การจัดเก็บภาษีนำเข้าคอมพิวเตอร์และจอซึ่งเป็นส่วนสมองสำคัญของเทสลาสามรุ่น และเทสลากล่าวว่าทำให้บริษัทต้องแบกรับภาระเพิ่มจากต้องจ่ายเงินชิ้นส่วนราคาแพงเท่านี้ เทสลาต้องการให้มีการยกเลิกภาษี พร้อมกับการได้เงินคืนพร้อมกับดอกเบี้ยของภาษีที่นำเขาที่นำเข้าได้จ่ายไปแล้วโดยอ้างอิงจากคำฟ้อง นะครับบริษัทอื่นๆก็ลักษณะเดียวกันนะซึ่งสำหรับค่ายรถ Mercedes-Benz พบว่ายื่นฟ้องต่อรัฐบาลของทรัมป์ โดยบริษัทกล่าวหาว่า สงครามการค้านะครับระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาภายใต้นโยบายของทรัมป์กระทบต่อบริษัทมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับของการนำเข้าจากจีนทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์ นะครับสหรัฐอเมริการายงานว่าการสมดุลทางการค้าในเดือนกรกฎาคมเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่ สามสิบหกจุดสาม พันดอลลาร์สหรัฐที่มีการขาดดุลกับจีนสูงถึง ยี่สิบแปดจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นจากสงครามทางการค้า ที่รัฐบาลทรัมป์ใช้หลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน เปิดสงครามทางการค้าเล่นงานทุกอย่างนะครับยกเลิกสิทธิพิเศษทางการค้าหรือ เอฟ ที เอ นะครับส่งผลทำให้มีการจัดเก็บภาษีนะครับประเทศที่รับผลกระทบหรือธุรกิจที่รับผลกระทบกลับกลายเป็นสหรัฐเสียเอง แต่ประเทศของเขาได้ภาษีเพิ่มขึ้นจากภาษีที่ว่านั้น ก็ไปถูกเรียกเก็บ นะครับจากนักธุรกิจ ในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองไม่ได้ไปเรียกเก็บจากจีนนะเรียกเก็บจาก คนของสหรัฐอเมริกาเอง สิ่งที่น่าอึ้งมากกว่า เวียดนามทลายแก๊ง รีไซเคิลถุงยางใช้แล้วนะครับพบกว่า สามหมื่น ชิ้นถูกเอามาล้างขายใหม่ ตำรวจเวียดนามบุกทลายโรงงานถุงยางอนามัยใช้แล้วพบกว่า สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ชิ้นถูกล้างมาเตรียมบรรจุห่อส่งขายใหม่ นะครับ ตรวจบุก ตำรวจบุกตรวจค้นโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดบินบินเซือง นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาและยึดของกลางเป็นถุงยางอนามัยกว่า สามหมื่นสองพัน สามแสนสองหมื่นสี่พัน ชิ้นนะขออภัยนะครับเพื่อนำไปเป็นหลักฐานเอาผิดเจ้าของโรงงาน ก่อนจะนำไปทำลายทิ้งทันทีเนื่องจากเป็นขยะติดเชื้อ นะครับ ฟาร์ม ชินกังงอกนะครับเจ้าของโรงงานวัย สามสิบสาม ปีบอกกับตำรวจว่าเธอรับซื้อถุงยางใช้แล้วมาจากชายคนหนึ่ง เดือนละหนึ่งครั้ง จากนั้นนำมาทำทำความสะอาด เป่าให้แห้ง ขึ้นรูปใหม่โดยใช้ ดินโดขนาดต่างๆก่อนจะนำไปบรรจุหีบห่อส่งขายให้กับลูกค้า นะฮะรัฐบาลเวียดนามแถลงว่าถุงยางอนามัยจัดเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างหนึ่ง ดังนั้นจึงต้องมีการพิจารณาว่าเจ้าของโรงงานฝ่าฝืนกฎหมายข้อใดบ้าง ถุงยางอนามัยที่พบกว่า สามแสน ชิ้น มีน้ำหนักรวม สามร้อยหกสิบ กิโลกรัมโอ้โหนะฮะซึ่งขณะนี้ยังไม่ทราบชัดเจนว่ามีถุงยางรีไซเคิลถูกจำหน่ายออกสู่ตลาด ไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว รายงานระบุว่าถุงยางเหล่านี้นะฮะถูกส่งขายตามโฮสเทล รวมถึง แผงขายในตลาดของจังหวัดบินเซือง ซึ่งการนำถุงยางกลับมาใช้ใหม่อาจทำให้เกิดปัญหาการตั้งครรภ์โดยไม่เจตนาหรือทำให้เกิด โรคติดต่อทางเพศได้นะฮะโอ้โหก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะสำหรับเรื่องราวของการต่างประเทศ ในขณะที่ทรัมป์เปิดแซะเมแกนอวยพรเจ้าชายเฮลี่นะครับขอให้โชคดี หลัง คู่รัก Sussex อัด คลิปชวนชาวอเมริกันไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาได้ ใช้โพเดียมทำเนียบขาวเปิดศึกกับเมแกนมาร์เคิลนะครับอีกครั้ง หลังจากที่เธอได้ เธอและเจ้าชายเฮร์รี่เผยแพร่คลิปวิดีโอเชิญชวนชาวอเมริกันให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่สาม พฤศจิกายน และเสียงท่าทีใบ้ว่าสนับสนุนโจไบเดนเป็นประธานาธิบดีทรัมป์เปิดฉากเลยนะครับบอกว่าผมไม่ใช่แฟนคลับเธอ ซึ่งเธอคงรู้อยู่แล้วผมขอให้เฮร์รี่โชคดีมากๆก็แล้วกัน เพราะเขาจำเป็นต้องใช้มัน นะฮะเจ้าชายเฮร์รี่และเมแกนนะอาศัยอยู่ในเมนชั่นในนครลอสแองเจลิสได้เผยแพร่คลิปดังกล่าวในช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนศึกเลือกตั้งผู้นำทำเนียบขาว ในขณะที่บางรัฐเปิดให้ชาวอเมริกันลงคะแนนโหวตล่วงหน้ามาแล้วขณะที่เดือนพฤศจิกายนใกล้เข้ามามันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องปฏิเสธถ้อยคำเกลียดชังข้อมูลเท็จ และสิ่งที่เป็นลบในโลกออนไลน์เจ้าชายแฮร์รี่ก็ได้มีการตรัสแบบนั้น นะครับโดยภาพรวมของการต่างประเทศหนึ่งโควิด สิบเก้า กำลังติดอย่างหนัก สามสิบสองจุดสองจุดสาม ล้านแล้วนะครับทะลุนะสามสิบล้านไปเรียบร้อยแล้ว นะครับหลังจากวันที่สิบสองสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมเคยเรียนไว้มันจะหนัก จากเดิมเนี่ยผมประเมินไว้ว่ามันจะหนักกว่าเดิมเนี่ยประมาณหกเท่า ตอนนี้ก็คงเริ่มชัดเจนขึ้นว่าสถานการณ์ตอนนี้หนัก ถึงหนักมากนะครับประการแรกเรื่องของดวงจันทร์ก็เป็นเรื่องแปลกๆนะที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ นะครับเรื่องสงครามทางการค้า นะฮะปรากฏว่าสงครามทางการค้าที่มีการยกเลิกสิทธิพิเศษทางการค้าหรือ เอฟ ที เอ กลับมาทิ่มแทงสหรัฐอเมริกานะครับ เรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาลามไปถึงเจ้าชายเจ้าหญิงของอังกฤษ นะครับซึ่งตอนนี้ก็สถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาทรัมป์กำลังเป็นหลอง นะครับโอกาสที่จะเกิดสงครามประเทศใดประเทศหนึ่งสูงเพราะว่าทองคำนั้นตกต่ำลงผิดสังเกต นะครับนั่นหมายความว่าถ้าทรัมป์แพ้ทรัมป์จะไม่มอบอำนาจทรัมป์จะต้องเปิดสงครามที่ใดที่หนึ่งและสมเหตุสมผลที่สุดต้องเปิดสงครามกับจีนในทะเลจีนใต้หรือในฮ่องกงอันนี้ทรัมป์ต้องทำนะครับ อีกประการหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ ถุงยางเนี่ยนะโอ้โหมันมันแปลกๆนะนะฮะมันแปลกๆเป็นเรื่องที่ ไม่น่าเชื่อจะมีคนทำแบบนี้แต่เกิดขึ้นในเวียดนามประเทศที่ด้อยพัฒนาหรือกำลังพัฒนา สิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองทั้งนั้นแน่นอนเกี่ยวข้องกับประเทศเราชัดเจนคือสภาวะเศรษฐกิจยังคงตกต่ำอย่างต่อเนื่องก่อนโควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดในช่วงเวลานี้ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ประเทศไทยมีเรื่องดีๆตั้งมากมายแต่ไอ้พวกชิบหายทำไมไม่เอาไปแชร์ส่วนเรื่องอะไรที่มันดูแย่ๆมึงเสือกกลับนำไปแชร์ไปเล่าให้เขาฟัง ชอบเหยียบย่ำซ้ำเติมประเทศไทยไอ้พวกจันไรทำไมถึงทำกันจัง เที่ยวพูดประจานใส่ร้ายเพื่อเอามันนี่คือพฤติกรรมไอ้พวกคนชังชาติไทย สิ่งดีๆมีประโยชน์อยู่เกลื่อนกลาดแต่ไอ้พวกชังชาติมันกลับไม่เคยสนใจ คิดอคติคิดลบกันเข้าไปเที่ยวโพสประจานเมืองไทยแต่สิ่งที่มันไม่ดี แผ่นดินไทยเป็นบ้านของมึงแท้ๆแต่ทุกอย่างมันดูแย่ในสายตาพวกอัปรี คิดเนรคุณในร้ายและย่ำยีทำเหมือนประเทศไทยนี้ไม่ได้เป็นบ้านของมึง พวกมึงด่าพวกมึงประจานกันทำไมนี่มันคือประเทศไทยเป็นแผ่นดินของเรา อยู่กันมาตั้งแต่เมื่อครั้งก่อนเก่าบรรพบุรุษของเราสละชีพสร้างมา ไอ้พวกมึงได้อยู่อย่างสุขสบายฟังนะไอ้พวกชิบหายได้โปรดสำนึกบ้างนะ ช่วยชื่นชมแล้วนำไปโฆษณาว่าประเทศกูมีสิ่งที่ดีๆอยู่มากมาย หยุดหยุดกันเสียทีหยุดกันเสียสักทีหยุดคิดชังประเทศไทย หยุดหยุดหน่อยได้ไหมไอ้พวกคิดชังชาติไทยมึงเลิกกันเสียที สิ่งดีๆมีประโยชน์อยู่เกลื่อนกลาดแต่ไอ้พวกชังชาติมันกลับไม่เคยสนใจ คิดอคติคิดลบกันเข้าไปเที่ยวโพสต์ประจานเมืองไทยแต่สิ่งที่มันไม่ดี แผ่นดินไทยเป็นบ้านของมึงแท้แท้แต่ทุกอย่างมันดูแย่ในสายตาพวกอัปรี คิดเนรคุณในร้ายและย่ำยีทำเหมือนประเทศไทยนี้ไม่ได้เป็นบ้านของมึง พวกมึงด่าพวกมึงประจานกันทำไมนี่มันคือประเทศไทยเป็นแผ่นดินของเรา อยู่กันมาตั้งแต่เมื่อครั้งก่อนเก่าบรรพบุรุษของเราสละชีพสร้างมา ไอ้พวกมึงได้อยู่อย่างสุขสบายฟังนะไอ้พวกชิบหายได้โปรดสำนึกบ้างนะ ช่วยชื่นชมแล้วนำไปโฆษณาว่าประเทศกูมีสิ่งที่ดีๆอยู่มากมาย หยุดหยุดกันเสียทีหยุดกันเสียสักทีหยุดคิดชังประเทศไทย หยุดหยุดหน่อยได้ไหมไอ้พวกคิดชังชาติไทยมึงเลิกกันเสียที หยุดหยุดกันเสียทีหยุดกันเสียสักทีหยุดคิดชังประเทศไทย หยุดหยุดหน่อยได้ไหมไอ้พวกคิดชังชาติไทยมึงเลิกกันเสียที